กำหนดให้เรานะ เราต้องทำตามนี้ตามทำตามที่สถานศึกษากำหนดให้ใช่ไหมครับตอนนี้เราต้องทำตามเขาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาให้มาเราทำอะไรต่อครับเราในฐานะที่เป็นครูเราก็ต้องมา เอารายวิชาที่เราได้รับผิดชอบใช่ไหมครับอ่าเราได้รายวิชาที่เรารับผิดชอบมาแล้วเราต้องมาทำอะไรครับมาจัดทำสื่อมาพัฒนาสื่อมาวางแผนการจัดการเรียนรู้มากำหนดระเบียบวิธีการวัดผลวัดผลประเมินผลอย่างเช่น บางที่การวัดผลประเมินผลเขาบอกว่าให้แบ่งอะไรครับแปดสิบ ยี่สิบ เจ็ดสิบ สามสิบ หกสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ห้าสิบอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะครับ เก้าสิบ สิบมีไหมไม่มีเนาะ <laughs> ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็ไม่มีเก้าสิบ สิบเออก็แล้วแต่เราอย่างอย่างของผมเองเนี่ยเขาก็แบ่งเลยว่า ไอ้แบบนี้ต้องอย่างนี้นะ แปดสิบ ยี่สิบ แปดอ่ายี่สิบคือจิตวิสัยแปดสิบคือคะแนนของเราคะแนนเรียนแล้วในแปดสิบเนี่ยก็ต้องแบ่งไปอีกเป็นหกสิบ สี่สิบอีกนะอ่าหรือเจ็ดสิบ สามสิบมีปลายภาคสามสิบมีระหว่างเรียนอีกเจ็ดสิบอะไรเงี้ยแล้วหลังจากได้มาปุ๊บแล้วทำคะแนนให้เหลือแปดสิบอะไรอย่างเงี้ยก็ก็แล้วแต่กฎระเบียบนะอันนี้คือหน้าที่ของครูที่ครูต้องทำตามนี้ใช่ไหมครับทีนี้ เสร็จปุ๊บครูก็ต้องเอาหลักสูตรมาใช้พอครูเอาหลักสูตรมาใช้เสร็จปุ๊บมันก็ต้องมีการนิเทศกำกับติดตามประเมินการใช้หลักสูตรใช่ไหมครับหลังจากนั้นก็สรุปผลดำเนินการและเขียนรายงาน อันสุดท้ายก็คือนำผลที่ได้ไปปรับปรุงหลักสูตรของสถานศึกษาก็คือหลังจากครูทำครบหมดแล้ว ต้องจากข้อหกเนาะก็ต้องย้อนกลับไปข้อหนึ่งใหม่ใช่ไหมครับเออจากข้อหกก็ย้อนกลับไปข้อหนึ่งใหม่เอาไปปรับปรุงว่าเอ้ยอันนี้มันควรจะเป็นอย่างนี้นะมันควรจะเป็นอย่างนี้นะแต่สถานศึกษาหลายแห่งเนี่ยพอเราใช้หลักสูตรไปสักพักหนึ่งมีการปรับปรุงหลายๆรอบนะหลักสูตรมันก็จะเริ่มนิ่งขึ้นมันก็มันมันก็จะใช้ได้แล้วแต่ไอตัวปัญหาเลยที่ทำให้หลักสูตรเราเปลี่ยนไปก็คืออะไรครับนโยบายใช่ไหมเดี๋ยวก็มีนโยบายส่งมาแล้วให้ทำนู่นทำนี่นโยบายอะไรนะก็ไม่รู้ ส่งมาพอนโยบายที่ก็ส่งมาเนี่ยแหละมันทำให้หลักสูตรเราอะเพี้ยนใช่ไหมครับมันทำให้หลักสูตรเราเพี้ยนพอหลักสูตรเราเพี้ยนเราก็ต้องมีการปรับปรุงหลักสูตรไปเรื่อยๆอย่างเมื่อก่อนเนี้ยของผมเนี้ยนโยบายเรียนภาษาอังกฤษทุกภาคเรียนนะทุกภาคเรียนเขาเน้นคำว่าทุกภาคเรียนเนี่ยนะต้องมีการเรียนภาษาอังกฤษทุกภาคเรียนแล้วภาคเรียนที่นักศึกษาออกไปฝึกงานล่ะภาคเรียนที่นักศึกษาไป ไม่อยู่ในสถานศึกษาล่ะทำยังไงสมมุติว่าเด็กที่เขาฝึกงานปีหนึ่งอย่างเงี้ยนะกำหนดมาเลยว่าต้องเรียนภาษาอังกฤษเราก็ต้องไปจัดอีกให้เด็กเรียนเรียนออนไลน์บ้าง ให้เด็กเรียนในสถานประกอบการอะไรเงี้ยซึ่งมันเกิดความยุ่งยากใช่ไหมในการจัดการเรียนการสอนเออ บางสถานประกอบการที่นักเรียนไปฝึกงาน บางทีก็ต้องเรียนภาษาญี่ปุ่น บางสถานประกอบการเรียนภาษาจีนอย่างเงี้ย บางสถานประกอบการเรียนภาษาเยอรมันอย่างเงี้ย เออ เด็กเขาก็ต้องเรียนอันนู้นเพิ่มแล้ว แต่ไอตัวหลักสูตรบอกต้องเรียนภาษาอังกฤษทุกภาคเรียนอย่างเงี้ย แทนที่จะใช้คำว่าเรียนภาษาต่างประเทศใช่ไหม เพราะนั้นเราเลือกได้เราจะเรียนอะไร แต่ในหลักสูตรบอกว่าเรียนภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นเด็กที่ไปฝึกงานเรียนทั้งภาษาอังกฤษ เรียนทั้งภาษาจีน บางบริษัทก็เรียนภาษาอังกฤษ เรียนญี่ปุ่นนะ ซึ่งบางทีผู้เรียนมันก็เยอะไป ไหนจะฝึกงานอีก ไหนจะต้องเรียนอีก เออ นะ เราต้องเอาพวกเนี้ยมาทำมาปรับปรุงหลักสูตรของเรานะครับ อ่ะโอเค ทีนี้ต่อไปเราต้องทำแผนใช่ไหมครับจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้การสอนเป็นฐานสมรรถนะ ตอนนี้ของครูอาจารย์ทุกท่านเนี่ยส่วนใหญ่ก็ทำเป็นสอนเป็นฐานสมรรถสมรรถนะ ฐานสมรรถนะคืออะไรล่ะ ก็คือเมื่อเรียนจบแล้วใช่ไหมครับ เมื่อเรียนจบแล้วครูต้องทำอะไรได้เอ้ยไม่ใช่ครูเด็กนักเรียนต้องทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างเช่นสมมติว่าเรียนจบตัวนี้แล้วนะอย่างเช่นเรียนคหกรรมเนาะเรียนจบแล้วนักศึกษาสามารถแกงเขียวหวานได้นักนักเรียนเจียวไข่ได้ นักเรียนทำอะไรได้อย่างเงี้ยคือเรียกว่าเป็นฐานสมรรถนะ แต่ถ้าเกิดนักเรียนยังไม่มีถึงสมรรถนะต้องทำไงครับ ก็ต้องเรียนใหม่ฝึกใหม่ อย่างเช่นเจียวไข่เนี่ยต้องเจียวไข่ได้แบบนี้แบบนี้ ถ้าเจียวไม่ได้ทำไงครับ ฝึกใหม่ เจียวใหม่ ฝึกใหม่ เจียวใหม่ จนกว่าจะเจียวผ่านใช่ไหมครับ อ่าโอเค ต่อไป ต่อไปการกำหนดขั้นตอนการประเมินสมรรถนะ เขาบอกว่าขั้นที่หนึ่งก็คือขั้นศึกษาและจัดเตรียมทรัพยากรพื้นฐานนะ เราต้องมีการวิเคราะห์ปัญหาจัดเตรียมอุปกรณ์ จัดเตรียมสิ่งต่างๆ จัดเตรียมทรัพยากรให้พร้อมก่อน หลังจากนั้นนะครับขั้นที่สองก็คือขั้นกำหนดแนวทางและวิธีการภายหลังจากศึกษาวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือขั้นดำเนินกิจกรรมการเรียนการสอน คือนำสิ่งที่เราจัดเตรียมมาไว้นะครับนำสิ่งที่เราจัดเตรียมมาไว้นำสิ่งที่เราทำไม่ว่าจะเป็นเอ่ออะไรอะ YouTube ไม่ว่าจะเป็นเอกสารต่างๆ เอามาทำกิจกรรมมาใช้ หลังจากนั้นก็ทำการประเมินผลนะเป็นขั้นตอนสามารถตรวจสอบได้ พอเราเอาขั้นตอนต่างๆมาประเมินผลมาตรวจสอบนะครับแล้วก็เราก็จะรู้ว่าผู้เรียนเป็นไงครับ มีสมรรถนะตรงตามต้องการไหมใช่ไหมครับ ถ้ายังไม่มีก็ทำอะไรครับ วนกลับไปใหม่ใช่ไหมครับ วนกลับไปใหม่ทำให้ผู้เรียนมีสมรรถนะ แล้วก็มีผลสัมฤทธิ์ตามต้องการได้นะครับ คือไอการเรียนรู้ในยุคใหม่เนี่ยเขาเน้นเน้นสมรรถนะใช่ไหมครับ เน้นสมรรถนะ ไม่ได้เน้นว่า ไม่ได้เน้นว่าผู้เรียนเนี่ยได้เกรดอะไรเกรดหนึ่งสองสามสี่ไม่ใช่คือเน้นว่าผู้เรียนผ่านสมรรถนะเหมือนอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เรื่องเจียวไข่อย่างเงี้ย
หลายอย่างนะเราอ่ะ ได้ไปสามอย่างแล้วตอนเนี้ย
ผู้เรียนเจียวไข่ได้ไหมแค่นี้เองถ้าเจียวได้ก็ถือว่า
ลงจาน ล้างแก้วให้พี่น้ำ
ผ่านสมรรถนะถ้าเจียวไม่ได้ก็วนกลับไปเจียวใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ส่งหนังสือเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวต้องยื่นหนังสือต่อ
เหมือนอย่างสมมติช่างยนต์อย่างเงี้ยอ่าถอดยาง เอ่อถอดเปลี่ยนล้อรถยนต์นะทำได้ไหมทำไม่ได้ก็ทำใหม่เรียงเครื่องมือถูกต้องไหมทำไม่ได้ทำใหม่อย่างเงี้ยก็คือส่วนใหญ่เขาจะไม่ไม่ตัดเป็นเกรดละหนึ่งสองสามสี่ก็จะเป็นฐานสมรรถนะ
รู้สึกไง ได้หลายอย่างไหม
เอ่อโลกของการทำงานอย่างเช่นตอนนี้มันจะมีสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเกิดขึ้นมาเนาะ
พี่ล่ะได้อะไรบ้าง ได้คุยกับแม่ไหม
เออสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเนี่ยเกิดขึ้นมาเอ่อยกตัวอย่างเช่นเอ่อเรื่องอะไรดี เรื่อง
เริ่มมาเลยเริ่มมาเลยไปไหนเลย
ขายออนไลน์อย่างเงี้ยอ่าแม่ค้าจะขายออนไลน์ได้ แม่ค้าจะขายออนไลน์ได้อาจจะมีการอัดคลิปส่งมาที่สถาบันคุณวุฒิให้เขาดูว่าเออแม่ค้าขายออนไลน์ได้ไหมทำตามขั้นตอนครบไหมถ้าทำปุ๊บอ่าก็ได้ใบ cert ไปอย่างเงี้ยเหมือนช่างตัดผมอย่างเงี้ยเออช่างตัดผมไม่ได้ไปเรียนที่โรงเรียนเนาะไม่มีไม่มีหน่วยงานไหนสอนแต่ช่างตัดผมคนเนี้ยพ่อแม่เขาอาจจะสอนเองหรือว่าเพื่อนเขาสอนกันเองอะไรเงี้ยถ่ายทอดองค์ความรู้กันเองนะในการตัดผมเขาอาจจะไปขอทดสอบความรู้ความสามารถกับหน่วยงานอย่างนี้ก็ได้พอทดสอบเสร็จปุ๊บทางทางหน่วยงานก็อาจจะให้ใบ certificate เรื่องของการตัดผมอย่างนี้มาอย่างเงี้ยเขาก็ได้ใบ cert ไปไปสมัครงานไปทำงานเอาเอาไปเข้าหน่วยงานต่างๆได้อะไรประมาณเนี้ยเนาะคือ
เมื่อยหลังว่ะ
ในโลกการทำงานยุคใหม่มันมันไม่จำเป็นแล้วว่าต้องมีวุฒินะเพียงแต่ว่ามีใบ
เดินไม่เมื่อยหลังเลยอะ
cert สมรรถนะอย่างเงี้ยเหมือนช่างเชื่อมอย่างเงี้ยนะเขาไม่ได้จบช่างเชื่อมมาใช่ไหมไม่ได้จบปวชปวสช่างเชื่อมมาแต่เขาเชื่อมเก่งมากๆเลยเขาฝึกจนจนเก่งเขาก็ได้ใบ
เมื่อวานก็นั่งทั้งวันเลยอะ
cert มาสมมติตอนนี้เขาเขาเชื่อมได้อาจจะได้ใบ cert มาระดับสามใช่ไหมครับมีสมรรถนะในการเชื่อมแต่ถ้าเกิดเขาไปฝึกเชื่อมต่อไปฝึกเชื่อมใต้น้ำนะไปไปฝึกเชื่อมใต้น้ำเขาอาจจะได้ใบ cert สมรรถนะของการเชื่อมขั้นที่สี่มาแล้วพอเขาฝึกเชื่อมใต้น้ำในระดับห้าสิบเมตรได้นะเขาก็จะได้ใบ
ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนแล้วอะ
cert ของเชื่อมระดับห้าขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยคือใบ cert มันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆทีนี้ใบ cert สมรรถนะเนี่ยมันก็จะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นการรับรองเป็นการการันตีเนาะว่า
อ๋อ นี่อยู่
ถ้าคุณมีใบนี้แล้วคุณจะได้รับค่าใบเหมือนสมัยก่อนเนี่ยสมมติอะไรนะวิศวะอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราเป็นวิศวกรเราก็ได้ค่าใบวิศวะนะเดือนละเท่านี้เท่านี้บาทอะไรอย่างเงี้ยอ่า เอ่อสมมุติว่าในโรงงานอย่างเงี้ยในมาบตาพุดในอะไรเงี้ยสมมุติว่าถ้าเกิดเราจบปริญญาตรีแล้วเรามีใบ cert ระดับสามเข้าไปทำงาน ทางบริษัทก็ต้องให้ค่าวุฒิปริญญาตรีด้วยให้ค่าใบ cert ระดับสามด้วยอย่างเงี้ยหรือสมมุติว่าทางบริษัทรับเข้าทำงานแต่เราไม่มี เราไม่มีวุฒิเรามีแต่ใบ cert พอเข้าไปปุ๊บทางบริษัทอาจจะ test งานเราว่าอยู่ระดับไหนแล้วก็ให้เงินเดือนตามฐานสมรรถนะของโรงงานแล้วก็ต้องได้ค่าใบ cert ด้วยอย่างเงี้ยครับในโลกของการทำงานก็จะเป็นลักษณะของการทำงานแบบฐานสมรรถนะของคุณครูเองก็มีเหมือนกันนะของคุณครูลองเข้าดูเว็บของไอ้
รู้อย่างนี้เอา iPad มาเล่นมั่ง
สคชครับ
ให้มันให้มันอ่านให้
ตัวประเมินสมรรถนะวิชาชีพของคุณครูก็จะมีสมรรถนะการทำสื่ออะไรพวกเนี้ยนะ
เสียเวลาแชทเลย
เออคุณครูก็อาจจะได้ใบ cert ว่า อ่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการทำสื่ออะไรเงี้ยเนาะแล้วก็มาให้ผอบอกผอเพิ่มเงินเดือนให้หน่อยกฎหมายเขาบอกว่าถ้ามีใบนี้จะได้เงินเดือนเพิ่ม <laughs> ไม่รู้ผอจะให้หรือเปล่านะ <laughs> อ่าโอเคต่อไปนะครับ <coughs> เดี๋ยวเวลามันจะหมดซะก่อนเดี๋ยวผมขอเร็วๆเลยแล้วกันนะครับในการสร้างสื่อเนี่ย